สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็เราผมลงมาส่งของ <laughs> เมื่อวานนี้ไม่ได้ส่งไปทำบุญนะครับ ไปทำบุญก็เลยไม่ได้ส่งครับ นี้ก็ส่งของเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับ ก็ว่าจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวไม่กินแวะกลับไปกินแกงปลาที่บ้านดีกว่า กลับบ้านกันครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ผมจะไม่ค่อยไลฟ์สดนะครับ ผมจะทำคลิปพบปะกับ เอฟ ซี นะครับ ไลฟ์สดตอนที่ขายของนู่นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขาดไม่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับก็ดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี สบายดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับ สบายดี เอฟ ซี เอ่อ สปป.ลาวในเด้อ ขอบขอบอกขอบอกขอบเจอหลายๆครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คือแล้วก็ขอบคุณแม่ๆเมื่อวานนี้ พี่น้องครับ มาจากเอ่อสวรรณเขตนะครับ มาที่วัดนะครับ มีแต่แม่ๆ <laughs> ตายาย ผมก็เข้าไปกราบสวัสดี พี่น้องกันทั้งหมด พี่ชายพาไปแนะนำว่านี่นี่เป็นป้าเป็นลุง เป็นโพะเป็นเบ๊ะนะครับ เมื่อวานนี้ มากันสิบกว่าสิบกว่าคนนะครับสิบกว่าท่าน มีเจยายๆเมื่อวานนี้ก็บรรยากาศอบอุ่นนะครับ เหมือนเป็นวันพบปะพี่น้องที่อยู่ไกลอยู่ไกลกัน ญาติฝ่ายพ่อนะครับทางพ่อที่อยู่สปป.ลาวนะครับก็ได้พบปะพูดคุยกันนิดนึง ผมก็ วันนี้ผมถวายน้ำให้พระอาจารย์เสร็จก็มาพบปะกับพี่น้อง ก็ไปนั่งดูก็ฟ้อนรำวงกันนะครับ เวทีก็ติดบ้านผมเลย <laughs> ก็ พาแอดมินนะครับไปทำทำบุญด้วยแล้วก็ให้เขา ไปสนุกสนานกันนะครับ อยู่ที่บ้านบุญบ้านครับ ผมก็นั่งรอก็คุยกับเพื่อนๆคุยกับพี่น้อง ที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วครับชาวบ้านพี่น้อง อยู่บ้านมะนาวนะครับ เหมือนวันรวมญาตินะครับเมื่อวานนี้ ทั้งบ้านครับมาอยู่ วัดจุดเดียวเลย ได้คุยกับทุกคนนะครับ คุยกับแม่แม่ยายยาย เป็นลูกหลานผมเป็นลูกหลานเขา ได้พบกันครับ พี่ชายผม ไปรับเองครับแม่แม่ป้าป้า มากันสิบกว่าท่านครับ เขาข้ามมา เขามาไม่ถูก <laughs> เมื่อวานนี้ตัวลอยเลย แม่แม่เขาชมว่าไม่เหมือนอยู่ในอยู่ในทีวีเลยหล่อกว่า <laughs> ตัวจริงหล่อกว่าผมแล้วเราเขินเลยเมื่อวานนี้ <laughs> เขาไปนั่งคุยกับแม่แม่ <laughs> ไปกราบทุกคน เมื่อวานนี้มีความสุขครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปครับ ไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ไลฟ์สดครับ ก็เป็นวันที่ ดีใจเมื่อวานนี้พบเหมือนวันพบญาตินะครับ ที่อยู่ห่างไกลกัน แต่ผมยังไม่เคยไปนะครับบ้าน แม่แม่พี่น้อง ฝ่ายพ่อที่อยู่สปป.ลาวนะครับ พี่ชายพูดถึงอยู่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ พี่บัดดี้เฮลนะครับแล้วก็พี่อะไรอีกนี่แหละครับที่สนับสนุนนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าผมนะครับผมกราบขอบคุณเด้อ ขาดไม่ได้คือ เอฟ ซี <laughs> ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ที่มาดูโฆษณาให้ ยังเอ็นดูยังเมตตาผมอยู่ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ดูก่อนว่ามีภารกิจอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปเลาะห้วยอีกหาเก็บผักครับ เก็บผักกูดแล้วก็ผักหนาม ผักกูดและผักหนามแต่อากาศกลางวันร้อนครับ สี่สิบกว่าองศาครับแทบไหม้เลยครับหน้าผมแดงเลยครับ แทบไหม้เลย เมื่อวานนี้ร้อนมากครับเมื่อวานนี้ สี่สิบสามองศามั้งครับเมื่อวานนี้ ร้อนมากถ้าเอาเนื้อไปตาก ใส่ สังกะสีนี่สุกเลยนะครับกับไข่นี่ต้มสุกเลยเมื่อวานนี้ ขึ้นขึ้นเขาครับ ขึ้นเขาขึ้นเขา ปีนี้ก็ลงทุนให้แม่ ปลูกมันสำปะหลังครับแต่แดดแรงมาก ไม่รู้ว่าปลูกไปแล้วมันจะรอดไหมมันแดดแรงครับ ฝนยังไม่ตกเลยครับ ถ้าตายหมดก็ต้องได้ ปลูกใหม่ครับไถใหม่ปลูกใหม่ ไถใหม่ปลูกใหม่หวังว่าคงไม่ตายหมดนะ อากาศวันนี้น่าไปเล่นน้ำเลาะห้วยครับหาปลา เก็บผัก งมหอย แต่ปูผม เลิกจกปูแล้วมันหนีบมือ เมื่อวานนี้หนีบมือเมื่อวานเมื่อวันก่อนนั้น กลัวกลัวมีงูครับ <laughs> พอล้วงเข้าไปแล้วเดี๋ยวงู งูน้ำนะ นี่คือสไลเดอร์นะครับ ถนน อืมครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันครับ มาส่งของครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ส่งให้เด้อ ขอโทษขออภัยพี่ๆนะครับ วันนี้ส่งนะครับ ส่งด่วนเลย ส่งไปรษณีย์นะครับ ด่วนครับ ของไม่หายนะครับ ไม่เกินสองวันถึงครับ ส่งวันนี้ ส่งแบบด่วน ไปรษณีย์ไทยครับ ขอบคุณ คุณแม่รามิน แล้วก็ขอบคุณวัดยูวอนนะครับ แล้วก็ พี่ตุ๊กตา แล้วก็หลายๆท่านครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ จำไม่ได้ทุกคนเด้อ ก็เลยไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็พี่บันนี่เฮลนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับ ขอขอบคุณเด้อ ทั้งที่อยู่ เบื้องหลังนะครับ ที่ไม่ได้ เม้นออกชื่อมานะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยสนับสนุน ตอนนี้ก็ดราม่าต่างๆก็ปล่อยไปเอาไปตามนั้นครับ ใครไทยทำอะไรทำยังไง ทำสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นนะครับ เราทำบุญก็ได้บุญครับ คิดดีได้ดีครับ ผมจะทำบุญ ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ ผมจะทำคลิปชีวิตพื้นบ้านนี่แหละ ถ่ายเลาะๆเละๆแถวบ้านเนี่ยนะครับ อาหารพื้นบ้านมันกินไม่เบื่อครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ หาอยู่หากิน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณขาดไม่ได้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แม่ๆพี่ๆป้าๆน้าอานะครับ ไปแล้วคลิปนี้ขอ เอ่อ ทำคลิปไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย